สวัสดีตอนแลงๆ นะครับ ทุกๆ คนนะครับ มื้อนี้เว้นจากการทำงานนะครับ แมคโครหยุดนะครับ ก็มาหาใส่บ่วงนะครับ ขวยใหม่ๆ ครับนี่ครับ เปียกๆ อยู่ครับนี่ ไฮ่นาบ่ได้เกี่ยวข้าวนะครับ ยังมีเม็ดข้าวอยู่ครับ เม็ดข้าวเต็มอยู่นะครับ ใส่บ่วงดีดนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่แล้ว 10 ลังนะครับ ไฮ่นาป่าๆ ฮกๆ นะครับ หมายข้างบ้านรุ่นน้องนะครับ วันนี้สิมาใส่บ่วงอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นกับฟ้าผ่ากับเหล็กนะครับ อีก 20 ลังนะครับ มาลุ้นกันว่าแลงนี้สิหมานบ่หมานนะครับ ตอนนี้ผมใส่ไว้ 10 ลังแล้วนะครับ ทางนี้ก็มีใส่ไว้นะครับ หูใหญ่ๆ เป็นแปนนะครับ หูหนูเห็นบ่เนี่ย นี่จะขวยใหม่ๆ นะครับ นี่กับผมนะครับ นี่ก็แม่นนะครับ บ่วงหนู ใส่ไว้แล้ว 10 ลังแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับไปรถก่อนครับ ไปเอาบ่วงอีกก่อนครับ อากาศช่วงนี้อากาศช่วง 4 โมงแลงนะครับ ครับ ผมใส่ไว้นะครับนี่ ทางนี้อัศจรรย์ครับนะครับ เห็นบ่ครับ เป็นป่าอ้อยน้อยๆ นะครับ ป่าข้าว น้ำก็มีนะครับ มีบ่อน้ำพร้อม โอเคครับ เดี๋ยวไปเอากับเหล็กมาใส่ก่อน ไปดูกันนะครับผม นี่นะครับ กับเหล็กฟ้าผ่านะครับ นี่คือวิธีการใส่นะครับ ใส่นำทางคือกันนะครับ ทางหลายคักครับ อยู่นี่ แปนเอือดเตือดนะครับ ครับผม ใส่ไปเรื่อยๆ ครับ ตอนแลงบ่แน่กะสิมาไต่ลุ้นกันนะครับ แล้วก็ไปลุ้นกันอีกตอนยามมื้อเช้าสอง เป็นรอบสองนะครับผม โอเคครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ ตอนเมื่อวานนี้มาใส่บ่วงหนูไว้ มื้อนี้ก็สิมาตอนเช้ามายามหนูนะครับ มาลุ้นกันครับ กับดีดกับฟ้าผ่ารวมกันประมาณ 30 ลัง มาลุ้นกันครับ ครับ โอ้ หนูใหญ่ครับ มาแล้วครับผม มายาม หลังที่หนึ่งที่สองบ่ติดนะครับ นี่หลังที่หนึ่ง พูดหลังที่สองบ่ติดนะครับ มาติดหลังที่สามครับผม ฮ้องจู้จูอยู่ครับผม โอ้ ตัวใหญ่ครับ นะครับ เดี๋ยวค่อยชมกันครับ ตอนสรุปผลงานนะครับผม มาสรุปผลงานกันนะครับ รอบเช้า ได้สองตัวนะครับ ติดนะครับ ขาดสองหลังนะครับ บ่วงขาดสองหลัง ได้หนู โอ้ ตัวใหญ่เติบ ส่ำแขนนี่แหละครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็หนูท้องขาวตัวหนึ่งนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ว่างงานอยู่ครับ ติดล่าให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณครับ